ครับผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปชม นะครับรถ BMW X1 ครับ คันนี้ครับ ลูกค้าไม่ได้ติดจอเลยครับ เป็นรถที่ลูกค้ารักในเสียงเพลงครับ นะครับ ดูครับก็มาติดลำโพงครับ ตรงรุ่นครับ ของ Groundzero ครับสำหรับ BMW ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าฮิตมากๆครับ เป็นที่นิยมกันเลยครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนลงรถแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยครับ ดูครับ นะครับ แล้วคงไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยว ถ้าเสร็จแล้วผมจะมารีวิวการฟังให้ฟังครับ ในรถ X1 นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วตามไปดูกันต่อนะครับ ครับต้องบอกว่า BMW X1 รุ่นนี้นะครับก็ นะครับ เป็น รุ่นที่ไม่มีจอมานะครับ แล้วผมสังเกตเห็นว่าสเปคลำโพงชุดนี้ก็ เป็นลำโพงปกตินะครับ แล้วที่น่า สนใจก็คือว่าถ้าท่านมองเห็นข้างในครับ รุ่นนี้ครับ เหมือน มีช่อง tweeter มาครับ แต่ข้างในไม่ใส่ tweeter มาครับ สเปคของมันเป็นสเปคเล็กครับ ที่ขายในบ้านเรา นะครับ แล้วก็นี่ครับช่องลำโพง ที่อยู่ใต้เบาะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ครับตอนนี้ BMW X1 คันนี้ครับ ก็ใส่ลำโพงตรงรุ่น Groundzero เสร็จแล้วครับ แต่เห็นไหมจากเมื่อกี้ไม่ช่องไม่มี tweeter มาครับ ตอนนี้เราก็ใส่ tweeter ของ Groundzero เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับ มั่นใจครับ ติดลำโพงตัวนี้ไปเนี่ยเสียงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ ขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวเลยครับ ลองมาฟังเพลงนี้ดูนะครับ รายละเอียดของกลองนะครับ กลอง เครื่องเคาะนะครับ
I bless the day I found you.
นักร้องเห็นไหมครับ
I want to stay around you.
ยิ่งตอนแรกไม่มี tweeter มานะครับ
And so I beg you,
หลังจากมีขึ้นมาแล้ว เนี่ยเวทีเสียง
let it be me.
soundstage เนี่ยยกขึ้นมาแน่นอนครับ
Don't take this heaven from one. If you must cling to someone,
เห็นไหมฮะฟังได้ดังเลยครับ พลังดีกว่าเดิมเยอะ
now and forever, let it be me.
ลองอีกเพลงครับ
Each time we meet love.
เพลงนี้ครับ test เบสครับ เบสลึกขึ้นเยอะครับ พื้นนี่รู้สึกได้เลยครับว่าความลึกแล้วก็การสั่นสะเทือนเนี่ย นะครับ ครับก็ ท่านที่สนใจนะครับลำโพงตรงรุ่น Groundzero นะครับ มั่นใจได้ครับ ติดรถ BM ได้ทุกรุ่นครับ ฟังดีแน่นอนครับ สนใจก็ติดต่อมาครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ครับ 085 นะครับ 417 4444 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ